สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แดดบ่ค่อยมีเนาะค่ะ เป็นครึมๆ เนาะ แม่เพ็ญสิพามาชมสวนเนาะค่ะเนาะ แม่เพ็ญอยากมีข้อคิดให้ลูกค้าจักหน่อยค่ะ คือลูกค้าเห็นบ่ค่ะ อันสิพาเบิ่งก่อนเนาะค่ะ อันนี้คือตัดไปเสมอกันเลยค่ะ ตัดทุกต้นทุกต้นไปเสมอกัน มันจะเกิดขึ้นมาประมาณนี้ค่ะเนาะ มันจะมีท้ายเขื่อนนี่มันจะระยะห่างมันก็ห่างกัน มันสิมีหญ้าธรรมชาติปนจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาบ่ซีเรียสก็บ่เป็นหยัง เฮาก็หาตัดเอาแต่หญ้าท้ายเขื่อนเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ค่ะ อันนี้คือตัดไประดับเดียวเด้ค่ะเนาะ แล้วบาดนี้มื้อนี้แม่เพ็ญสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ วิธีการตัดสิเฮ็ดท่อนพันธุ์เนาะค่ะเนาะ ที่พี่น้องปลูกแล้วเนาะ อันนี้คือประสบการณ์ของแม่เพ็ญ เดี๋ยวแม่เพ็ญพาย่างไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แป๊บหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ วิธีตัดเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ อันนี้แม่เพ็ญกับพ่อมาสิตัดไว้เนี่ยค่ะ ต้นใดมันลำใหญ่แม่ค่ะ ต้นใดมันต้นใหญ่ แม่เพ็ญก็จะจ่งไว้ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ สิจ่งไว้เฮ็ดพันธุ์ เห็นบ่ค่ะ ตอนนี้กำลังแตกฮาก บาดนี้ต้นน้อยมันแม่เพ็ญจะตัดให้งัว แล้วมันจะเกิดขึ้นมา มันสิอยู่ประมาณนี้ค่ะ ต้นเฮ็ดพันธุ์มันก็จะมีต่างหาก แล้วก็ต้นน้อยก็จะเกิดขึ้นมาแม่พี่น้อง เวลาเฮาปลูกแล้วแม่พี่น้อง ต้นน้อยๆ ที่มันขึ้นมานำกันแม่นบ่ค่ะ เฮาก็ตัดให้งัว เฮาบ่ต้องรอให้มันแก่แม่พี่น้อง เห็นบ่ ก็สิจ่งไว้สภาพนี้แม่จ้ะ เห็นบ่ค่ะ อยากแนะนำ แม่เพ็ญอยากแนะนำพี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสิบ่เคยปลูกเคยตัดเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือแม่เพ็ญสิจ่งลำใหญ่ไว้เนาะค่ะเนาะ ลำน้อยแม่เพ็ญสิตัดให้งัว แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นมาเด้ค่ะ เวลาเฮาตัดแล้วมันก็สิป่งขึ้นมา ซ้อนกันขึ้นมา ต้นใหญ่เฮาก็ไว้เฮ็ดพันธุ์แม่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ถ้าเฮาสิเอาต้นน้อยๆ ขึ้นมาพร้อมกันโดยที่บ่ตัดก็เสียดายแม่พี่น้อง เพราะว่าต้นน้อยๆ นี่เฮาหย่อนตัดให้งัวเฮาเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ ต้นน้อยนี่เฮาหย่อนตัดให้งัวเลยค่ะพี่น้อง จ่งแต่ต้นใหญ่กะว่าลูกค้าสิเอาต้นส่ำใดใหญ่ส่ำใดสิเฮ็ดท่อนพันธุ์แม่ค่ะ นี่ก็จ่งไว้ เห็นบ่ แม่เพ็ญก็สิจ่งไว้จังซี่แม่ค่ะ เห็นบ่ แล้วบาดนี้ต้นที่เฮาตัดไปแล้วมันจะเกิดขึ้นมาใหม่พี่น้อง เห็นบ่ เนี่ย มันจะแตกขึ้นมาใหม่ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ ที่แม่เพ็ญจ่งไว้ นี่เห็นบ่ค่ะ แก่จัดพร้อมปลูกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ แม่เพ็ญก็จะจ่งไว้ อันนี้คือท่อนพันธุ์ที่เฮาเป็นต้นที่เฮาจ่งไว้แหมค่ะ พี่น้อง แต่ว่าต้นที่เฮาตัดไปมันก็สิเกิดขึ้นมาอยู่ประมาณนี้ค่ะ คือมันลำน้อยเฮาบ่ต้องจ่งไว้ให้มันแก่ถิ่มแหมค่ะ เสียดาย คือเฮาหย่อนตัดให้งัวไปเลยพี่น้อง เฮาก็จ่งไว้แต่ต้นใหญ่ เห็นบ่ค่ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ เห็นบ่ค่ะ เนี่ย แม่เพ็ญก็เลยอยากแนะนำพี่น้องค่ะ ที่เคยสั่งไปปลูกนำแม่เพ็ญแล้วคิดอยากปลูกเอาแนวไปหน้าเนาะค่ะเนาะ ต้นน้อยนี่เฮาตัดหย่อนให้งัวเลยค่ะ จ่งไว้แต่เฉพาะต้นใหญ่ เห็นบ่ค่ะ กะว่ามันแก่จัดเฮาจังตัดไปปลูกแหมค่ะ แต่ว่าต้นน้อยที่เฮาตัดไปมันสิแตกขึ้นมาใหม่ เห็นบ่ค่ะ ก็สวยงาม เห็นบ่ค่ะ พี่น้อง มันก็เลยจะเป็นอยู่ประมาณนี้ค่ะ เนี่ย แม่เพ็ญมีข้อแนะนำให้พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ที่ผู้ใดสิบ่เคย แบบว่าบางคนกะว่าแปลงนี่ละสิจ่งไว้เฮ็ดพันธุ์แม่นบ่ค่ะ กะสิบ่ตัดบ่หย่อนจักต้นแหมค่ะ คือแม่เพ็ญอยากแนะนำว่า ต้นน้อยนั่นให้ลูกค้าตัดหย่อนให้งัวเลยค่ะ เสียดาย บ่ต้องให้มันแก่ คือเฮาเอาแต่ต้นใหญ่ไว้แหมค่ะ อยู่ประมาณนี้ เห็นบ่ค่ะ สิจ่งต้นใหญ่ไว้ นี่ เดี๋ยวแม่เพ็ญย่างไปเบิ่ง ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ เห็นบ่นี่ เฮาจ่งไว้ต้นใหญ่ไว้แหมค่ะ ต้นน้อยเฮาตัดให้งัวแล้วมันสิแตกขึ้นมาใหม่แหมค่ะ พี่น้อง แตกขึ้นมาใหม่ นี่แหละค่ะ นี่คือวิธี แบบว่าเฮาสิปล่อยให้มันแก่พร้อมกัน ต้นมันน้อยก็เสียดายแหมค่ะ พี่น้อง คือเฮาตัดให้งัวเลยค่ะ คัดเอาแต่ต้นใหญ่ๆไว้แหมค่ะ แม่เพ็ญสิเฮ็ดประมาณนี้แหละค่ะ เฮาปลูกมาแล้วเฮาก็อยากได้ผลผลิตทุกอย่างเนาะ แม่เพ็ญก็เลยมาแนะนำลูกค้าแหมจ้ะ เห็นบ่ค่ะ มันก็เลยเป็นต้นใหญ่ ต้นใหญ่ที่เฮาจ่งเฮ็ดพันธุ์ แล้วก็เป็นต้นน้อยที่เฮาตัดมันสิเกิดขึ้นมาใหม่ค่ะ มันก็สิอยู่ประมาณนี้จ้ะ แล้วบาดนี้ย่างมาเปรียบเทียบกับต้นที่เฮาตัดไปเสมอกันเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ ต้นที่ตัดไปเสมอมันก็เกิดเสมอ แต่ว่าถ้าคิดอยากเฮ็ดพันธุ์ก็คือจ่งต้นใหญ่ไว้แหมค่ะ ต้นน้อยเฮาก็คอยตัดให้งัว เห็นบ่ค่ะ เฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็จ่งต้นพันธุ์ไว้ กะว่ามันแก่จัดพร้อมปลูก เฮาก็จั่งตัดปลูกแหมค่ะ ส่วนเฮาสิ ตัวนี้สิแก่จัดพร้อมปลูก ตัวที่เฮาตัดหย่อนออกไป มันก็สิป่งขึ้นมาใหม่แหมค่ะ เฮาสิได้เกี่ยวหญ้า คือมันสิรอบๆไปเรื่อยๆแหมจ้ะ เห็นบ่ค่ะ อันนี้คือแม่เพ็ญไว้เฮ็ดพันธุ์แม่นบ่ค่ะ สองต้น แล้วมาเบิ่งข้างล่าง เบิ่งข้างล่างมันกำลังแตกขึ้นมาใหม่ เห็นบ่ค่ะ เฮาใส่เกี่ยวกอเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ จั่งใดแม่เพ็ญก็ฝากไว้จักหน่อยเด้อค่ะ เด้อ ผู้ใดสนใจท่อนพันธุ์หญ้าของแม่เพ็ญนี่ก็ยังมีแบ่งปันให้พี่น้องเฮาอยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามื้อนี้แม่เพ็ญเข้าสวนมีออเดอร์อยู่ประมาณ 5,000 ท่อนค่ะ ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ต้นพันธุ์แม่เพ็ญจ่งไว้ หม่องใดแม่เพ็ญตัดมันก็สิขึ้นมาจั่งซี้ เห็นบ่ค่ะ ต้นน้อย เฮาตัดให้งัวไปเลย จ่งแต่ต้นใหญ่ไว้จ้ะ เข้าสวนมื้อนี้อากาศครึมๆ ฝนตกรินจักหน่อย 5,000 ท่อนเนาะค่ะเนาะ กะอำเภอนั่นแน่ อำเภอนี่แน่ รวมๆ กันจะอยู่ประมาณ 5,000 กว่าท่อนค่ะ มื้อนี้ จั่งใดแม่เพ็ญก็ฝากไว้จักหน่อยค่ะ ผู้ใดสนใจเนาะค่ะเนาะ ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ริช แล้วกะนรกจักรพรรดิเฮากะยังมีพอแบ่งปันพี่น้องอยู่เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรมา แม่เพ็ญก็ส่งลูกค้าทุกมื้อ แล้วก็มารับสวนก็พอมีค่ะ ค่ะ เมื่อกี้เฮาเบิ่งท้ายเขื่อนนรกไปรอบหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ บัดนี้แม่เพ็ญสิพาย่างเบิ่งแพงโกล่าเนาะค่ะเนาะ แพงโกล่านี่เฮาตัดใหม่ค่ะ ช่วงนี้ตัดใหม่ มันจะเป็นระดับเนาะค่ะเนาะ กะว่าเฮาตัดให้งัวปุ๊บนี่ เฮาก็ปุ๋ยหว่านเลยค่ะ ปุ๋ยเคมีหรือว่าขี้ไก่อัดเม็ดนี่ เฮาก็หว่านใส่เลย เห็นบ่ค่ะ เวลามันขึ้นเทิงฝนตกรินแน่ ฝนตกมันครึ้มแน่ มันก็สิเขียวงามจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เนี่ย แม่เพ็ญอัปเดตแพงโกล่าอยู่เทิงโน้นไฮ่เนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ เขียวอ่อน แต่ว่าคันอ่อนซ้ำนี่ก็ยังบ่ทันพอตัดให้งัวเด้พี่น้อง ให้มันไหนประมาณปานกลางค่ะ อ่อนเกินไปหลายก็เฮ็ดให้งัวควายมันขี้เหลวแม่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ อันนี้มันเป็นพักหนึ่งเนาะที่ตัดก่อน แล้วพักรุ่นนั่นก็บ่ทันได้ขึ้นปานใดค่ะ นี่แม่เพ็ญก็อัปเดตจักหน่อย ผู้ใดสนใจก็โทรมาถามได้ค่ะ แพงโกลา หรือว่านรกจักรพรรดิ แล้วก็ท้ายเขื่อนเนาะค่ะเนาะ อันลอกนั่นตัดมื้อวานนี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ตัดไล่ๆ เลียกันเนาะค่ะเนาะ ตัดวนไปวนมาค่ะ กะว่าเฮาตัดปุ๊บ เฮาก็หว่านปุ๋ยใส่เลยพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ค่อยแตกขึ้นมา นี่ล่ะค่ะ แม่เพ็ญแสเบิ่งเนาะ แพงโกลาก็กำลังเขียวงาม เพราะว่าแม่เพ็ญตัดแล้ว แม่เพ็ญก็หว่านปุ๋ยเลยค่ะ ค่ะ ฝากไว้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสนใจท้ายเขื่อนนรกจักรพรรดิ หรือว่าหญ้าแพงโกลาเฮาก็ยังมีพอแบ่งปันให้พี่น้องเฮาอยู่เด้อค่ะเด้อ สนใจก็โทรมาได้ค่ะ ถามมาได้ สอบถามได้จากสวนพ่อมาแม่เพ็ญ อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือพิกัดวัดถ้ำโสดาค่ะ เห็นบ่ค่ะ ท้ายเขื่อนนรกจักรพรรดิกะสิอยู่พิกัดวัดถ้ำโสดาค่ะ แพงโกลากะมีขยายออกมาประมาณ 2 ไร่ค่ะ เดี๋ยวสิค่อยขยายเรื่อยๆ ค่ะ อันนี้เป็นป่าหญ้าของลูซี่เนาะค่ะเนาะ แม่เพ็ญคิดว่าแม่เพ็ญสิเอาแพงโกลาลงจ้ะ เดี๋ยวรอบางๆ จักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิเอาแพงโกลาลงต่อกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าระบบน้ำโนนไฮของแม่เพ็ญก็เป็นโซลาร์เซลล์ค่ะ ใส่โซลาร์เซลล์เห็นบ่ค่ะ อันนั้นคือแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ ล็อกนั้นแม่เพ็ญก็ปล่อยงัวนะคะ จังใดก็ฝากพี่น้องเฮาไว้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสนใจท้ายเขื่อนนรกจักรพรรดิ แล้วก็แพงโกล่าเฮาก็ยังมีพอแบ่งปันพี่น้องอยู่ค่ะ โทรมาถามได้เด้อค่ะเด้อ สวนพ่อมาแม่เพ็ญค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้แม่เพ็ญฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมพันธุ์หญ้าออเดอร์ให้เพิ่นก่อนค่ะ เข้ามามื้อนี้ประมาณ 5,000 กว่าท่อนค่ะ จังใดกะฝากไว้ในเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ